แต่ว่าเบียร์
ถ้าพี่จะงี่เง่าแบบนี้นะ ก็เลิกกันไปเลยดีกว่า น่ารำคาญ
แล้วเบียร์จะเลิกกับพี่เลยเหรอแค่เรื่องแค่นี้เอง
ปล่อยฉันนะ อะไรก็ไม่รู้
หนึ่ง
ผมบอกให้ปล่อยไงปล่อย ผมพูดตรงๆนะอยู่กับคุณอะโคตรเบื่อเลย
แต่เราก็คบกันมาตั้งแปดปีแล้วนะ ถ้าฉันทำอะไรให้หนึ่งไม่พอใจอ่ะ ทำไมหนึ่งไม่คุยกับฉันตรงๆอ่ะ
แปดปีแล้วไงอ่ะอยู่ด้วยกันอ่ะแล้วมันมีอะไรดีขึ้นไหม แล้วเป็นผู้หญิงภาษาอะไรเนี่ยปล่อยเนื้อปล่อยตัวแต่งตัวก็มอซอ เดินไปที่ไหนอ่ะก็อายคนอื่นเขาไปทั่ว
หนึ่ง ไม่ร้องได้ไหมอ่ะ
ปล่อยบอกให้ปล่อยไง จะตามมานะเจอดีแน่
หนึ่ง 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 หนึ่งเข้ามาก่อน
ไปเถอะที่รัก เบียร์ พี่กินข้าวอิ่มแล้วอ่ะช่วยไปเก็บถ้วยให้พี่หน่อยได้ไหม
นี่พี่หนึ่ง ฉันกำลังรีบอยู่อ่ะ พี่กินเองก็เก็บเองสิ แค่ป่วยไม่ได้เป็นง่อยสักหน่อย มือไม้ก็มีเหมือนกันปะ
แต่เดี๋ยวก่อนเบียร์
อะไรอีกอ่ะ
ยาพี่หมดแล้วอ่ะช่วยไปซื้อให้หน่อยได้ไหม
นี่พี่จะเรียกร้องความสนใจอะไรนักหนาเนี่ย ยาหมดก็ไม่ต้องกินสิ เดี๋ยวพี่ก็หายเองนั่นแหละ และนี่ฉันเป็นแฟนนะ ไม่ใช่คนใช้ จะให้คอยทำนู่นทำนี่ให้อยู่ได้ น่าเบื่อจริงๆเลย ฮัลโหล ตัวเอง เขากำลังออกไปแล้วนะ
เก็บให้ด้วยนะ
ได้สิ เดี๋ยวเขาเก็บให้นะ แล้วนี่ตัวเองกินอิ่มแล้วเหรอ
อืมอิ่มละ ตัวเองเขาปวดหัวมากเลยอะ
นี่จ้ะ ฉันเอายามาให้แล้วนะ ตัวเองก็รีบกินยาแล้วก็พักผ่อนได้เลย
ได้จ้ะ
ส่วนเรื่องงานน่ะ ตัวเองไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เพราะว่าเขาโทรลางานกับเจ้านายตัวเองเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะ
จ้ะ กินยาก่อนเร็ว
เบียร์ จะไปไหนอะ
ฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อน
พี่ไม่ให้ไป ถ้าจะไปอ่ะพี่ต้องได้ไปด้วย
อะไรอ่ะ ฉันก็แค่อยากไปเที่ยวกับเพื่อน ทำไมต้องมาคอยห้ามนู่นห้ามนี่ด้วยอ่ะ เป็นแค่แฟนนะไม่ใช่พ่อ จะต้องให้ฉันรายงานอะไรตลอดเลยเหรอ
ทำไมเบียร์พูดแบบนี้อ่ะตั้งแต่คบกันมาเราสองคนอ่ะยังไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันเลยนะ
ก็ฉันไม่อยากให้พี่ไปด้วยไง ฉันอายคนเขาอะแก่ก็แก่
แต่ว่าเบียร์
ถ้าพี่จะงี่เง่าแบบนี้นะ ก็เลิกกันไปเลยดีกว่า น่ารำคาญ
เบียร์จะเลิกกับพี่เลยเหรอเรื่องแค่นี้เอง
ปล่อยฉันนะ อะไรก็ไม่รู้
เออเบียร์ เบียร์ เบียร์ เข็ม
สวัสดีค่ะ หนึ่งเองเหรอ รับเครื่องดื่มอะไรดีล่ะ
เราขอคุยด้วยเดี๋ยวได้ไหมอะ
อืม มีอะไรหนึ่งก็พูดมาสิ
เข็ม เราขอโทษนะที่ตอนนั้นอ่ะเราทิ้งเธอไปอ่ะ ตอนนี้เขารู้แล้วอ่ะไม่ได้ทำพลาดอ่ะ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหมอ่ะ
เข็ม ของฉันแยกน้ำกับน้ำแข็งเหมือนเดิมจ้ะ
ได้จ้าลิน เดี๋ยวฉันทำให้นะ
เข็ม สรุปจะให้โอกาสเขาไหมอ่ะ
อ๋อ นี่ใช่หนึ่งที่เป็นแฟนเก่าแกหรือเปล่าเข็ม
อืม
นี่คุณ เป็นคนทิ้งเพื่อนฉันน่ะ แล้วจะกลับมาขอโอกาสเหรอ ฉันว่า ตลกอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผู้ชายอ่ะนิสัยอ่ะ มันก็พอเปลี่ยนกันได้ แต่ไอ้สันดานที่ชอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยอ่ะ ฉันว่า คงขุดไม่ขึ้นแล้วอ่ะ แล้วหนึ่ง ขยะอะไรที่เราโยนทิ้งไปในถังแล้วอ่ะ ก็อย่าเก็บมาใช้อีกเลย แกนะ จะทำอะไรอ่ะ ก็คิดให้มันดีๆล่ะ
หนึ่ง ฉันขอโทษนะ ฉันว่าเราสองคนคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ฉันว่าเราเป็นแค่คนรู้จักกันแบบเนี้ยก็ดีอยู่แล้วนะ แล้วทุกวันเนี้ยฉันก็ใช้ชีวิตมีความสุขดี ฉันว่าหนึ่งกลับไปเถอะ
นี่ เพื่อนฉันไล่แล้วอ่ะจะมายืนบื้ออยู่ทำไมล่ะออกไปสิ
งั้นเราจะรอวันที่เข็มให้โอกาสเรานะ
น่าได้
ไม่ทันแล้วละหนึ่ง ฉันว่าเรื่องของเรามันสายเกินไปแล้วอ่ะ
นี่เข็มแกคิดถูกแล้วที่ไม่กลับไปหาผู้ชายแบบนั้นอะเชื่อฉันไหมต่อให้แกกลับไปอ่ะมันก็คงไม่ทิ้งลายเดิมหรอก
ขอบใจมากเลยนะลิน ฉันคงไม่กลับไปอีกแล้วล่ะ
ดีละแกอยู่เป็นโสดแบบเนี้ยฉันว่าก็ดีเหมือนกันนะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะก็ปล่อยให้ผู้ชายเขาแบบอยากจีบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าแกคิดอีกอย่างอยากขึ้นคานก็ได้นะมาช่วยฉันเลี้ยงหลาน
จ้า
เนี่ยก็ใกล้คลอดแล้วอ่ะนี่แกคิดว่าลูกในท้องฉันอะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ฉันว่าอย่างเงี้ยน่าจะเป็นผู้หญิงชัวร์เลย
ผู้หญิงเหรอ